กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสวนมหัศจรรย์แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยผลไม้พูดได้และมีชีวิต ทุกลูกต่างอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข วันหนึ่ง น้องแอปเปิลแดงผู้ขี้สงสัย น้องกล้วยหอมที่ขี้เล่นสุดๆ และน้องสตรอเบอรี่จอมแก่น ได้ยินข่าวลือว่า ในป่าลึกมีผลไม้ทองคำที่ใครได้พบจะได้รับพลังวิเศษ สามสหายจึงตัดสินใจออกเดินทางผจญภัยไปหาผลไม้ทองคำนั้น ระหว่างทางพวกเขาต้องข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกราก น้องกล้วยหอมใช้ลำตัวของตัวเองเป็นสะพานชั่วคราว ให้น้องแอปเปิลกับน้องสตรอเบอรี่เดินข้ามไป ถึงจะลื่นไถลตกน้ำไปนิดหน่อยแต่ก็หัวเราะกันสนุก ต่อมาพวกเขาพบกองหินยักษ์ปิดเส้นทางเอาไว้ น้องแอปเปิลที่ตัวกลมและแข็งแรง ก็ม้วนตัวกลิ้งกระแทกหินแอตกออกเป็นทางให้เพื่อนเดินผ่านได้ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงถ้ำแห่งแสง ข้างในมีผลไม้ทองคำส่องประกายงดงาม แต่มีอีกาเฝ้าถ้ำตัวใหญ่บินมาขวางไว้ น้องสตรอเบอรี่จอมแก่นใช้ไหวพริบ ร้องเพลงล้อเลียนอีกาจนมันหัวเราะตกใจ ลืมเฝ้าผลไม้ไป สามสหายจึงช่วยกันคว้าผลไม้ทองคำได้สำเร็จ เมื่อจับต้องผลไม้ทองคำ พวกเขาไม่ได้รับพลังเวทมนต์ แต่ได้รับบทเรียนว่า มิตรภาพและความสามัคคีต่างหากคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วสามสหายก็กลับไปยังสวนมหัศจรรย์ เล่าเรื่องผจญภัยให้เพื่อนเพื่อนฟังอย่างสนุกสนาน และยังคงออกเดินทางผจญภัยครั้งใหม่อยู่เสมอ ภาค 2 ปริศนาแห่งป่ามะพร้าวยักษ์ หลังจากที่น้องแอปเปิลแดง น้องกล้วยหอมและน้องสตรอเบอรี่ ได้ผ่านการผจญภัยครั้งแรก พวกเขาก็กลายเป็นฮีโร่เล็กๆ ของสวนมหัศจรรย์ แต่แล้วเช้าวันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้มลมแรงพัดหอบใบไม้ปลิวว่อน คุณยายส้มโอ แห่งหมู่บ้านมะนาวรีบวิ่งมาแจ้งข่าวว่า มากกว่า ในป่ามะพร้าวยักษ์มีเสียงคำรามน่ากลัว ใครเข้าไปก็หายสาบสูญ พวกเจ้าเด็กผลไม้ต้องช่วยสืบหน่อยแล้ว สามสหายมองหน้ากันด้วยความฮึกเหิม งานนี้มันต้องสนุกแน่ น้องสตรอเบอรี่พูดพลางยิ้มเจ้าเล่ห์ การเดินทางครั้งใหม่ พวกเขาออกเดินทางเข้าไปในป่ามะพร้าวยักษ์ ที่นั่นเต็มไปด้วยต้นมะพร้าวสูงเสียดฟ้า ราวกับตึก10 ชั้น บางลูกใหญ่เท่ารถบ้านเลยทีเดียว ระหว่างทางพวกเขาเจอ ฝูงมดแดงนักรบ ที่กำลังเฝ้าเส้นทางด้วยความดุร้าย แต่โชคดีที่น้องกล้วยหอมชอบเล่นตลก เขาหยิบใบไม้มาทำเป็นหุ่นกล้วยตลก แล้วเต้นกวนๆจนมดหัวเราะกลิ้งเลย ปล่อยทางให้ผ่าน ปริศนาในถ้ำมะพร้าว ลึกเข้าไปพวกเขาพบถ้ำมะพร้าวที่มืดสนิท ข้างในมีเสียง ตึงงองง โครมมอมอ ดังออกมาราวกับมีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน เมื่อพวกเขาย่องเข้าไปใกล้ ปรากฏว่าเป็นมะพร้าวยักษ์กลิ้ง ที่ติดอยู่ในถ้ำไม่สามารถออกมาได้ มันเลยคำรามเสียงดังด้วยความเจ็บปวด น้องแอปเปิลแดงรีบใช้แรงกลมๆของตัวเองกลิ้งไปช่วย น้องสตรอเบอรี่หาวิธีงัดหิน ส่วนน้องกล้วยหอมก็ลื่นไถลไปช่วยดัน สุดท้ายพวกเขาก็ช่วยมะพร้าวยักษ์ออกมาได้สำเร็จ ของขวัญแห่งมิตรภาพ มะพร้าวยักษ์ขอบคุณสามสหาย และมอบ น้ำมะพร้าววิเศษให้ดื่ม ทันทีที่พวกเขาดื่มเข้าไป ร่างกายก็สดชื่นแข็งแรงและสามารถเข้าใจภาษาสัตว์ได้ ตั้งแต่นั้นมาการผจญภัยของพวกเขาก็ยิ่งน่าตื่นเต้น เพราะมีเพื่อนใหม่เป็นเหล่าสัตว์ในป่าคอยช่วยเหลืออยู่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหญ่ ที่จะพาเด็กผลไม้ทั้งสามเดินทางไปเจอ ทั้งมิตรแท้ศัตรูลึกลับและปริศนาที่รออยู่ข้างหน้า